ยังติดคิดไทยก่อนพูดเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าหลายคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลไม่เหมือนภาษาไทยเป๊ะๆที่สำคัญมันเรียงประโยคบ่เหมือนกันเด้สูบ่เชื่อหนูอีกแล้วแม่นบ่เดี๋ยว Crispy ยกตัวอย่างให้ดู จะบอกว่าฉันไม่มีเงิน คิดไทยนี่จะได้เป็น I no have money. No ไม่ have me ไงคริสบ่ได้เด้สู I don't have any money หรือ I have no money แบบนี้ก็ได้ มันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ It's same same ไง you ต้องบอกว่า It's the same มันเหมือนกัน แกอย่ากังวลเลยอย่าซีเรียสเลย Don't serious, don't serious บ่ได้เด้อสูอย่ากังวลเขาใช้คำว่า don't worry ส่วนคำว่า serious มันแปลว่าจริงจัง Don't be serious อย่าจริงจังไปเลยฉันแค่พูดเล่นเท่านั้นเองใช่ประโยคไหนบอกหนูเดี๋ยวนี้ รู้หมดเด้เลิกติดแปลแค่ความหมายเป็นคำๆได้แล้วนะคะให้รู้วิธีใช้ในประโยคมันใช้สถานการณ์ไหนบ้าง เป็นประโยชน์ปะนี่
มาอีกล่ะ คุณรู้จักฉันน้อยไป You know me a little go มันบ่แมนสูอันนี้คือคิดไทยเด้ You know me คุณรู้จักฉัน a little go น้อยไป มันก็ตรงโพดสูมันต้องใส่คำว่า You don't know me well enough. You don't know me well enough. คุณรู้จักฉันไม่ดีพอหรอกนะจะบอกให้ ผู้ใดใส่ประโยค a little go เนี่ยยอมรับมาโดยดีมะ
ไปไกลๆ ทุกคนพูดว่า go far far อยู่ใช่ไหมคะ go ไป far far ก็ไกลๆไงคริสผิดตรงไหน นักๆแน่เนี่ยก็ go far far feet ไปไกลๆเท้า ถ้าเราติดแปลแค่ความหมายภาษาไทยอย่างเดียว ติดคิดไทยก่อนพูดภาษาอังกฤษ มันสิได้ประโยคจังสี่ละสูมาดูวิธีการบอกว่าไปไกลๆก่อนนะคะ Go away, go away ไปไกลๆไป Get out, get out ออกไป Leave me alone ให้ฉันอยู่คนเดียวเถอะ อย่ามายุ่งกับฉันเลย I need some space ฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะ หรือถ้าหยาบหยาบๆแน่ จะพูดดีบ่มันก็บ่ดีเนาะสูขึ้นต้นด้วย F ลงท้ายด้วย off ก็อย่าบอกผู้ใดหรอกว่าหนูสอนน่ะคำว่าสู้สู้หนูรู้ได้หลายคนใช้คำว่า fighting ซึ่งเป็นเรื่องปกติเวลาเราแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษด้วย Google นะคะ มันจะแปลคำว่าสู้สู้ว่า fighting ถ้าเราใช้ dictionary ภาษาอังกฤษจริงๆนะคะ มันจะแปลคำว่า fighting ว่า the action of fighting ก็คือการต่อสู้นั่นเอง หรือว่า violence ความรุนแรง ซึ่งแปลออกมาในความหมายลบอีหลีได้สูแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ สู้สู้เขาใช้คำว่า keep going, keep going ทำต่อไปเรื่อยๆนะ หรือว่า keep fighting, keep fighting สู้ๆนะทำต่อไปนะ ใครยังใช้คำว่า fighting fighting อยู่นี่กดหนึ่งแน่สูบ่ต้องอายแล้วนะที่นี่แม่
พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยหลายคนเข้าใจว่า speak English snake snake fish fish มันบ่แมนได้สูแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวจะบอกว่า ฉันพูดภาษาอังกฤษได้งูงูปลาปลาถูกไหมคะ แต่มันคือหมายถึงว่านิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ภาษาอังกฤษไม่ใช้คำว่า snake snake fish fish นะคะ เขาจะใช้ว่า I can speak a little bit of English. I can speak a little bit of English. พูดภาษาอังกฤษได้นิดเดียวเอง ไอ้ตาขยิบขยิบนี่บ่ต้องฝึกตามนูเด้ มันยาก มันเมื่อยตาเมื่อยปากเด้สู ดูอีกรอบนึง I can speak a little bit of English. ฉันพูดภาษาอังกฤษได้นิดเดียวเอง Snake snake fish fish นี่บ่มี อย่าหาว่าเด้อ
เวลาเราติดคิดไทยก่อนพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะวางคำในประโยคเหมือนภาษาไทยเป๊ะๆ ซึ่งมันเรียงประโยคต่างกันเด้สู แล้วมันทำให้ฝรั่งงงเหมือนกัน และคำที่ถูกโหวตมาแล้วว่าใช้ผิดกันบ่อยๆ ก็คือคำว่าไม่มี หลายคนบอกว่า no have no have หนูสิให้สามแพทเทิร์นนี้เลย เลือกเอาเด้อสูว่าอันไหนง่ายสุด I don't have, I have no, I haven't got อย่างเช่นเลย ฉันไม่มีทางเลือกนะ I don't have a choice. I have no choice. I haven't got a choice. เลือกอันที่มันง่ายที่สุดสู บ่ต้องใส่หมดเด้ You I don't have a choice. I have no choice มันก็สิงงกว่าเดิมอีกเขานี่ หรือว่าฉันไม่มีเงินนะ อันนี้เสียงต้องอ่อน ต้องมีเสียงสอง เขาสิได้สงสารเรา I don't have any money. I have no money. I haven't got any money, baby. เขาบ่ให้ อดเด้สู เข้าใจขึ้นบ่นี่ฮึ